ยี่สิบสองนาฬิกากับอีก สามสิบ นาทีนะครับยังคงอยู่กับเราสองคนและทีมงานใน เอ็น บี ที News ภาคดึกนะครับเราจะไปตามกันอีกกรณีหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในสังคมโดยเฉพาะเรื่องของการจากไปของน้องนักเรียนม หก นะครับที่ตัดสินใจจบชีวิตลงจากการถูกแก๊งที่เป็นมิจฉาชีพมาหลอกให้ไปซื้อผ่อนโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะครับล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้ดอกแก้วนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยคือบัญชีม้าแถวหนึ่งนะฮะที่เห็นในภาพที่เบลอๆเนี่ยนะครับก็หลอกนักเรียนหญิงม
ค่ะ
หก ให้โอนเงินตอนนี้ปิดปากเงียบนะครับไม่ตอบคำถามของสื่อมวลชนที่จี้ถามว่าเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทำให้น้องนั้นผูกคอตายหรือไม่ขณะที่ตำรวจคุมตัวไปฝากขังและก็ที่สำคัญคือคัดค้านการประกันตัวแล้วนะครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าหรือบชสอทห้านะครับคุมตัวนางสาวดอกแก้วไปฝากขังต่อศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกและก็คัดค้านการประกันตัวนะครับในคดีของนักเรียนชั้นม หก ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินไปซื้อโทรศัพท์ iPhone ผูกคอเสียชีวิตโดยมีดอกแก้วนี่แหละครับเป็นบัญชีม้าแถวหนึ่งซึ่งแถวหนึ่งนี่คือการรับโอนเงินจากผู้เสียชีวิตโดยไปฝากขังตอนนี้มีสองข้อหาใหญ่นะครับก็คือฉ้อโกงประชาชนและก็ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ โดยวันนี้ครับดอกแก้วแต่งกายชุดเดิมครับจากที่ถูกจับกุมไปเมื่อวานนี้และก็เท่าที่สังเกตเห็นคือมีสภาพที่อิดโรยเนื่องจากว่าอดนอนจากการถูกสอบปากคำหลายชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตั้งช่วงของเมื่อคืนเนี่ยมาจนถึงเช้าของวันนี้เลย ระหว่างพนักงานสอบสวนคุมตัวไปฝากขังที่ศาลผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามถึงความรู้สึกว่าเสียใจไหมที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องนักเรียนหญิงนั้นเสียชีวิตและต้องการที่อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตบ้างหรือไม่คือผู้สื่อข่าวก็โอ้โหระดมยิงคำถามไปหลายคำถามเหมือนกันนะครับส่วนดอกแก้วก็ไม่ตอบคำถามไหนเลยนะครับแต่ใช้ผ้าขนหนูซับน้ำตาและก็ระหว่างที่เดินนั้นก็เดินก้มหน้าเลยนะครับซึ่งตำรวจเชิญคุณแม่ของดอกแก้วเนี่ย
อืม
มาสอบปากคำด้วยในครั้งนี้ซึ่งหลังจากให้ปากคำก็เดินทางไปศาลพร้อมกับลูกสาวของเธอครับ
อืมซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวของดอกแก้วก็เหมือนให้การปฏิเสธว่าไม่ใช่บัญชีม้าไม่รู้เรื่องไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์จะไปเป็นบัญชีม้าได้อย่างไรแต่เอาไปเอามาคุณผู้ชมจากการสอบปากคำของดอกแก้วเนี่ยที่บอกว่าหลายชั่วโมงแล้วก็นางก็ถือผ้าเช็ดตัวถือผ้าขนหนูไว้ตลอดเวลาเพื่อเป็นการซับน้ำตา
อืม ครับ อืม อืม
สุดท้ายเจ้าตัวให้การยอมรับสารภาพนะคะว่าเปิดบัญชีม้าแบบสแกนใบหน้าด้วยเงินสามร้อยบาทแล้วก็ได้รับเงินจริงค่ะเริ่มใช้บัญชีม้าเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
อื ม
ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่วันเปิดบัญชี ก็ไม่ได้พบว่าไปก่อเหตุมาก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
อันเนี้ยเป็นครั้งแรก หลังจากที่ตำรวจกำลังขยายผลไปยังเจ้าของบัญชีที่โอนเงินมาให้กับนางสาวดอกแก้ว ส่วนผู้เสียหายรายอื่นๆที่โอนเข้าบัญชีม้า ทางตำรวจยังไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ ว่าเป็นบัญชีเดียวกับน้องพลอยหรือไม่ที่โอนให้กับนางสาวดอกแก้ว เดี๋ยวไปฟังเสียงของทางพลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตานะคะ ท่านผู้บัญชาการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า ค่ะ
คุณดอกแก้วนี่เราแจ้งข้อหาแล้วก็ควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปฝากขังนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลืออีกอีกสามคนเนี่ยเราออกหมายขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วครับ
อนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไป ไปขออีกคนครับที่ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้นะครับ อยู่ในระหว่างอยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลอยู่ครับ
ถ้ากับเป็นห้าคนแล้วไหมฮะใช่ไหม
ครับครับครับ
เป็นบัญชีม้าทั้งห้าไหมครับ
คนสุดท้ายนี่ไม่ใช่คนสุดท้ายนี่เป็นผู้ร่วมกระบวนการที่ มีส่วนเกี่ยวข้องไปกดเงินอะไรเงี้ยต้องพิสูจน์ทราบ อีกหลายประเด็นเหมือนกันนะครับว่าว่าว่า ว่า ที่มาหรือถิ่นที่อยู่ของของขบวนการนี้ตั้งต้นเนี่ยที่ไหนแต่แนวโน้มจะไปอย่างนั้น
มีโอกาสที่จะได้ตัวไหมครับตัวการใหญ่ที่เหนือจากพวกปลาซิวปลาสร้อยอย่างบัญชีม้าพวกนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้ก็เดี๋ยวเข้าค้นนะครับเดี๋ยวเข้าค้นเดี๋ยวก็ ก็ไม่ใช่บัญชีม้าด้วยนะครับเราก็เราเข้าค้นในจุดที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนอกเหนือจากบัญชีม้านะครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะท่านผู้บังคับการเนี่ยตอนนี้มีการสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้นจริงๆนะคะคือตอนนี้ตัวของนางสาวดอกแก้วก็ให้การรับสารภาพแต่ว่ามันก็มีหลายสายค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเพียงแค่แถวหนึ่งเท่านั้นมีอีกหลายแถวมากที่ยังต้องมาค้นต่อ
ครับ ใช่ อืม อา นี่ครับ ไปดูไทม์ไลน์เส้นเงินต่างๆ
อืม
ที่มันถูกโอนเงินเข้ามานี่นะครับ ก็คือการตรวจสอบการโอนเงินของผู้เสียชีวิตหรือว่าน้องพลอย ก็นี่แหละครับไทม์ไลน์ที่เห็นตามกราฟิกที่ขึ้นที่หน้าจอ ก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีม้าของดอกแก้วเนี่ยวันที่ สิบห้า ตุลาที่ผ่านมามี สี่ ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือ สิบเอ็ด โมง อันนั้นโอนเข้ายอดแรก ห้าพันห้าร้อย เที่ยงก็โอนเข้ามาอีก ห้าพันห้าร้อย ครับ บ่ายโมงก็มาอีก ห้าพันห้าร้อย และก็เวลาบ่ายสองเนี่ยโอนเงินเข้าไปอีก สองพัน บาท นั่นคือยอดสุดท้ายที่เธอโอนให้ รวมแล้วทั้งหมดก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ขณะที่บัญชีม้าของดอกแก้วนั้นมียอดเงินโอนออกจากบัญชีไปถึงบัญชีม้า เธอเป็นแถวแรกนะครับ ต่อไปมันจะมีแถวที่สอง แถวที่สาม และก็แถวที่สี่ นี่แหละครับ ก็โอนไปแถวที่สอง และก็แถวที่สาม ก่อนที่จะพบยอดเงินโอนไปถึงบัญชีม้า โอ้โห แถวที่สี่เนี่ย สามหมื่น บาท และก็ สี่หมื่น บาทนะครับ จากนั้นก็มีการไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ห่างจากตัวชายแดนประมาณ สาม กิโลเมตร ในวันเดียวกันเลยครับ กับที่น้องพลอยโอนเงินให้กับดอกแก้ว ก็เท่ากับว่าแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ มีการกดเงินออกจากบัญชีม้า แบบคือมียอดเข้าปุ๊บไปโอนไปกดออกมาทันที หลังผู้เสียหายโอนเงินเข้าไปนะครับส่วนการตรวจสอบที่อยู่ของ ไอ พี address นะครับต้นทางที่เปิดเพจ Facebook ขึ้นมาหลอกเนี่ยก็คือพบว่าอยู่ที่ฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สำหรับคดีนี้ออกหมายจับไปแล้วในเวลานี้ล่าสุดนะครับสี่หมายรวมดอกแก้วด้วยทั้งหมดเป็นบัญชีม้า หนึ่งถึงสี่ ส่วนอีกหนึ่งหมายที่เป็นคนกดเงินคาดว่าจะได้หมายจับวันนี้โดยทั้งหมดมีความผิดในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ส่วนดอกแก้วนั้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลไว้เรียบร้อยแล้วครับ